สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณอยากจะมาแบ่งปันในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ว่าทำอย่างไรทำให้เราไม่แก่ก่อนวัยอันควรนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ วันนี้ แปด สิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ ทำให้เรายังชะลอวัยไม่แก่ก่อนวัยนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยเรื่องของการนอนนะคะ อย่าอดหลับอดนอน ทำงานแบบดึกๆจนไม่มีเวลาพักผ่อน อันเนี้ยเป็นตัวที่ทำลายผิวของเรา ทำให้ผิวเราแห้ง แล้วก็จะเกิดริ้วรอยนะคะ ข้อที่สอง สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงก็คือ การรับประทานอาหารพวกแป้ง แล้วก็ของหวานนะคะ คนไทยเราก็จะทานเป็นข้าวกันอยู่แล้ว ซึ่งจะมากด้วยแป้ง แป้งก็ไปเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล แล้วก็พวกของหวานต่างๆ ทำให้เรามีน้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็ทำให้นอกจากทำให้เราอ้วนแล้วนะคะ ตัวแป้งเองเนี่ยก็จะไปทำลายระบบหลอดเลือดนะคะ ทำให้เซลล์ผิวเกิดการเสียหายตรงนี้นะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันแห้ง มีริ้วรอยค่ะ ข้อที่สาม สิ่งที่ควรที่จะหลีกเลี่ยงก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงพวกควันบุหรี่ ตัวนี้เป็นตัวทำลายผิวของเรานะคะ หรือคนที่สูบบุหรี่จัดเนี่ย ผิวก็จะคล้ำ แล้วก็เล็บก็จะเหลืองนะคะ นอกจากมันไปทำลายระบบทางเดินหายใจเกี่ยวกับปอดแล้ว มันก็ยังทำให้ผิวพรรณเราแห้ง หมองคล้ำนะคะ ทำให้เราแก่ก่อนวัย ข้อที่สี่ เรื่องของการดื่มน้ำนะคะ เคล็ดลับเลยก็คือว่าให้ดื่มน้ำให้ได้วันละสองลิตรครึ่งถึงสามลิตร อันนี้เพื่อปรับสมดุลนะคะ ระบบการไหลเวียนของระบบเลือดในร่างกาย แล้วจะทำให้ผิวเราชุ่มชื้น ผิวเราไม่แห้งนะคะ ข้อที่ห้า การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือว่าเหล้าเบียร์นั่นเองนะคะ ถ้าสิ่งเนี้ย ถ้าเราดื่มเหล้ามากๆ ผิวเราเนี่ยจะแห้ง จะแห้ง แล้วก็มีริ้วรอยนะคะ แล้วก็ผิว ผิวมันจะหยาบกร้านนะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ข้อที่หกก็คือในเรื่องของแสงแดดนะคะ เราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง เพราะว่าบ้านเรามันจะแดดแรงค่อนข้างแรงเนาะ ก็หลีกเลี่ยง แดด แดดช่วงเวลาที่แดดจัด เราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง หรือว่าออกข้างนอกเราก็ต้องมีตัวที่ป้องกันถึงกางร่มอะไรประมาณนี้ ข้อที่เจ็ดนะคะ เรื่องของความเครียดนะคะ ความเครียดเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราเครียดเนี่ยสะสมมาเนี่ย คิ้วเราก็จะขมวดทั้งวัน หน้าเราก็จะย่น ก็จะมีริ้วรอยเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขจัดความเครียด ถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเรามีความเครียด สะสมมา เราก็ต้องรีบขจัดความเครียดอันนี้ ไม่ให้มันเกิดอยู่กับเรานานๆ ข้อสุดท้ายนะคะ เรื่องของ การรับประทานผักผลไม้ ถ้าเรารับประทานผักผลไม้น้อยเกินไปเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยขาดวิตามินแร่ธาตุต่างๆตรงนี้ที่จะมาซ่อมแซมพวกซ่อมแซมพวกเซลล์ผิวของเรานะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะ รับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะคะ แปดสิ่งเคล็ดลับตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยง ทั้งแปดอย่าง เมื่อเรารู้เคล็ดลับตรงนี้แล้วเราก็มาดูแลใส่ใจสุขภาพของเรานะคะเพื่อให้ คงความอ่อนเยาว์สดใสนะคะเราจะไม่ดูแก่เกินก่อนวัยอันควรนะคะก็เคล็ดลับดีๆฝากเอาไว้นะคะ โปรดติดตามกันใหม่นะคะช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ